สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสร้างแรงบันดาลใจเรื่องหนึ่งที่เอ่อหลายคนน่าจะยังจำกันได้ The Blind Side ปี สองพันเก้า นะครับ
อ๋อ เรื่องนั้นดังมากเลยนะคะ สร้างจากชีวิตจริงด้วยของ Michael Oher นักอเมริกันฟุตบอล
ใช่ครับ จากคนที่แบบเอ่อไม่มีบ้านจนกลายเป็นดาว เอ็น เอฟ แอล ได้ด้วยความช่วยเหลือจากครอบครัว Tuohy
เป็นเรื่องที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ กำกับโดยจอห์นลีแฮนค็อก แล้วแซนดราบูลล็อกก็เล่นได้สุดยอดมาก จนได้ออสการ์ไปเลยจากบทลีแอนทูอี
วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกแง่มุมต่างๆ ที่น่าสนใจจากเรื่องจริงเรื่องนี้กันว่า มีข้อคิดอะไรบ้างจากสิ่งที่เราค้นคว้ามา
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากเรื่องย่อๆก่อนไหมครับ ชีวิต Michael Oher ตอนเด็กๆก็เอ่อลำบากมาก่อน
ใช่ค่ะ ค่อนข้างเร่ร่อน ไม่มั่นคง แต่เหมือนมีพรสวรรค์ด้านกีฬา ก็เลยได้โอกาสเข้าโรงเรียนเอกชน Wingate Christian School
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนไปเจอลีแอนทูยีนี่แหละ
อืม ใช่เลยค่ะ คืนนั้นฝนตกอากาศหนาวหนาวๆเธอเห็นไมเคิลเดินตัวเปล่าอยู่คนเดียว ก็เลยเอ่อด้วยความเมตตาเนาะ
ครับ ก็ชวนไปค้างที่บ้านคืนหนึ่งก่อน
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่คืนเดียวไงคะ กลายเป็นว่าครอบครัวทูอี้ตัดสินใจรับไมเคิลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจริง ๆ เลย
ซึ่งหลังจากนั้นไมเคิลก็เปลี่ยนไปเยอะมาก ได้ทั้งความรักกำลังใจ มีคนช่วยเรื่องเรียน
อืม มีติวเตอร์ส่วนตัวเลยทำให้เกรดดีขึ้นมาก
แล้วที่สำคัญคือ ค้นพบตัวเองในกีฬาอเมริกันฟุตบอล โดยเฉพาะตำแหน่ง left tackle
ตำแหน่งนี้แบบว่าสำคัญมากนะ คือต้องคอยปกป้อง quarterback จากด้านที่มองไม่เห็นที่เรียกว่า blind side
ชื่อเดียวกับหนังเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องในชีวิตจริงด้วย
แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบซะทีเดียว พอดังขึ้นมามีมหาวิทยาลัยสนใจเยอะแยะ ก็เริ่มมีคำถามตามมา
อืม ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องแรงจูงใจของครอบครัวทูอี้โดยเฉพาะจากทาง เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ
เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ นี่คือองค์กรที่คุมกีฬามหาลัยในอเมริกาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขาก็สงสารว่า เอ๊ะครอบครัวทูฮีซึ่งเป็นศิษย์เก่า แถมยังบริจาคเงินให้โอมิสเยอะเนี่ย ไปมีอิทธิพลอะไรหรือเปล่า ชักจูงไมเคิลให้เลือกที่นี่ไหม
ถ้าผิดจริงนี้เรื่องใหญ่เลยนะ อาจจะกระทบอนาคตไมเคิลเลย
ใช่ค่ะ กดดันมาก แล้วตัวไมเคิลเองก็ต้องดีลกับเรื่องเอ่ออัตลักษณ์ตัวเองด้วย เป็นวัยรุ่นผิวดำในครอบครัวอุปถัมภ์ผิวขาว ในสังคมทางใต้ของอเมริกา
อือหือ ก็คงไม่ง่าย
แต่สุดท้ายเขาก็ผ่านไปได้นะคะ เลือกโอมิสด้วยตัวเอง แล้วก็พิสูจน์ตัวเองจนได้เล่น เอ็น เอฟ แอล จริง
เรื่องนี้มันให้ข้อคิดเยอะมากเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องโอกาส
ๆ การมองเห็นคุณค่าในตัวคนอื่น แม้เขาจะอยู่ในจุดที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
ครับ แล้วเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับทฤษฎีจิตวิทยาอะไรได้บ้างไหมครับ
อ๋อมีค่ะ ชัดเจนเลยคือลำดับขั้นความต้องการของแมสโลไงคะ คือคนเรามีความต้องการเป็นขั้นๆ จากพื้นฐาน ปัจจัย สี่ ความปลอดภัย แล้วค่อยไปเรื่องความรักสังคมการยอมรับ แล้วก็สูงสุดคือการตระหนักในศักยภาพตัวเอง
อ๋อ เหมือนพอครอบครัว Tuohy เข้ามาเติมเต็มขั้นพื้นฐานให้ไมเคิล
ใช่ค่ะ พอเขารู้สึกมั่นคง ปลอดภัย มีคนรัก เขาก็เริ่มพัฒนาตัวเอง ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ได้ มันโชว์ให้เห็นเลยว่าพื้นฐานที่มั่นคงนี้สำคัญแค่ไหน
จริงครับ เหมือนเป็นฐานให้เขากล้าโต แล้วพลังของครอบครัวล่ะครับ เรื่องนี้ก็เด่นมาก
แน่นอนค่ะ ครอบครัวไม่ใช่แค่สายเลือดเนาะแต่คือคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา สนับสนุนเราจริง ๆ ซึ่งมีงานวิจัยเยอะเลยที่บอกว่าการสนับสนุนทางสังคมแบบนี้แหละสำคัญต่อความสำเร็จของเด็กๆ มาก
มีงานวิจัยรองรับเลย
มีค่ะ อย่างปี สองพันสิบสาม ก็พบว่ามันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลย แล้วก็มีแนวคิดเรื่องการพัฒนาเยาวชนผ่านกีฬาด้วย ว่ามันช่วยสร้างวินัย ความมั่นใจ ไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรง
ฟังดูคล้ายๆ แนวคิด growth mindset ของ Carol Dweck เลยล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นมาก ไมเคิลเปลี่ยนจากความคิดที่ว่าแบบโชคชะตามันกำหนดเรา fixed mindset มาเป็นเชื่อว่าเราพัฒนาได้ เปลี่ยนแปลงได้ด้วยความพยายาม growth mindset
ซึ่งครอบครัวกับโค้ชก็มีส่วนช่วยสร้างตรงนี้
มีส่วนสำคัญมากค่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม ดี บี ก็ เจ็ดจุดหก
และแน่นอนรางวัลออสการ์ของแซนดราบุลล็อก
มีคำพูดในหนังที่จำได้ติดหูไหมครับ
มีค่ะ อย่างตอนไมเคิลพูดเรื่องความกล้าหาญ Courage is a hard thing to figure out แบบความกล้ามันเข้าใจยากนะ อะไรทำนองนั้น
อืม
หรือตอนที่ลีแอนถามว่าเคยมีเตียงนอนของตัวเองไหม แล้วไมเคิลตอบสั้นๆว่า I never had one before ไม่เคยมีเลย มันแบบ อือหือ สะเทือนใจมาก
คำสั้นๆ แต่ความหมายลึกซึ้งจริง ๆ สรุปแล้วเรื่องราวของ Michael Oher กับครอบครัว Tuohy เนี่ย นอกจากจะสร้างแรงบันดาลใจแล้ว
ก็ยังย้ำเตือนเราเรื่องพลังของการมองเห็นคุณค่าคนอื่น ความหมายจริง ๆ ของคำว่าครอบครัว แล้วก็ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่จากการให้โอกาสให้ความเมตตา
ครับ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะ ว่ารอบๆตัวเราอาจจะมีใครสักคนที่เรามองข้ามศักยภาพเข้าไป เพียงเพราะสิ่งที่เห็นภายนอก หรือสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้
ใช่เลยค่ะ บางทีการกระทำเล็กๆ น้อยๆของเราในวันนี้ อาจจะไปจุดประกายการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตใครสักคนก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ